ที่น้องๆส่งมาเนี่ยมันจะทำให้พี่จูนขำได้ไหมหรือว่ายังหน้าตึงเหมือนเดิม เด็ก <laughs> สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy June นะครับและตามคำเรียกร้องและขอมานะครับจากคลิป React ก็เรียกว่ามือใหม่หัด React น้องๆก็ส่งคลิปกันเข้ามาให้พี่จูนได้นั่งดูแต่ยังไม่ได้ดูนะไม่งั้นมันจะ React ไม่ได้ถูกไหมเราก็เลยเก็บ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 ไว้พี่พี่ในเกก็เก็บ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 ไว้แล้วเอามาให้พี่จูนดูเดี๋ยววันนี้พี่จูนจะเอามาลองดูสิครับว่าพี่จูนจะ React เก่งขึ้นไหมถ้าถามพี่จูนจะขำหรือเปล่าแล้วคลิปที่น้องๆส่งมาเนี่ยมันจะทำให้พี่จูนขำได้ไหมหรือว่ายังหน้าตึงเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับ อี พี ที่สองของมือใหม่หัด React ไป
ไม่ต้องสงสัยว่าไม่มีการลงโทษนะครับน้องๆ
อ่า
เพราะว่าการลงโทษพี่เนกิเก็บไว้รวบยอดทีเดียวปีใหม่ครับ
ชั่วร้ายจริงๆไอ้นี่ ไอ้นี่เนี่ยมันใจคออำมหิตจริงๆบอกตรง อย่านึกว่ามันทำใจดีนะว่าไม่มีเห็นไม่มีอะไรลงโทษลงโทษนะเปล่ามันรวบยอดลอดพบรวบยอดพั่วเดียวเลยแล้วเอาให้ถึง สิ้นชีพตักใสกันเลยทีเดียวอ่ะแต่ลองไปดูก่อนบอกเลยยากไม่ขำหรอก รู้เรื่อง มัดยางยืด ไม่ขำ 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 เฮ้ย โอ้เจ็บแทนปะท้อ อะไร
You gonna swim with Daddy?
ไอ้โง่เอ้ย
<laughs> Did you see her jump?
อ่า
Whoa, Joel!
อ้าว โอ้จาน จาน จานทำอะไรของจานเนี้ย
ขำแล้ว
ยังไม่ได้ขำเลย
ขำทีนึงหรือว่าขำแล้ว
ยังไม่ขำไม่ขำเอา
เมื่อกี้มีฮึมาทีนึง
เฮ้ยไม่ได้ฮื้อเลยไม่ได้นั่นเลยเอาล่มไปนู่นเลยอ่ะอ่ามาฮะดูฮะ <laughs> อันนี้อันนี้ได้อันนี้ได้ <laughs> เออเออเออโอ้จานถ้ากลัวก็ไม่ต้องเล่น ไปแล้วครับรถไปแล้วไปแล้วนั่นไงหงายไป โอ้ลื่นลื่นลื่นไอ้พวกคลิปลื่นลื่นอย่างนี้เยอะนะ เราจะไม่ขำในความเจ็บปวดของชาวบ้าน เข้าใจไหม อ้าวนี่มันก็อันเดิมดีกว่า
ไม่ไม่พี่พี่พี่เลื่อนเลื่อนข้างบน ถ้าจะเลื่อนเปลี่ยนคลิปคือเลื่อนข้างบนตึ๊ด
เลื่อนอันขึ้นมา เออ เด็ดอ่ะ มีด้วยเหรอโบลิ่งที่มันแบบโยนแล้วไปเอาแล้วยังสไตล์ด้วยนะเมื่อกี้ อะไรอ่ะคือยังดูไม่ไม่เข้าใจ อ๋ออันนี้อุ้มเลย นี่ว่าเจอแถวบ้านจะโดนเนี่ย อันนี้ อันนี้ เออ อะไรอ่ะ
Excuse me. Um,
อืม
Oh God!
ไม่ ไม่ได้กิน ล่อให้เราหัวเราะด้วยเนี่ยมันยากนะยากที่จะเล่นพี่ได้นะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเราจะมีเกมเกมหนึ่งครับที่แบบทำหน้าทำตาเละๆเทะๆให้เพื่อนขำใครขำก่อนแพ้เพราะฉะนั้นอันนี้ ไม่ได้กิน ทำอะไร ทำอะไรอ้าวกัดไหลพ่อเอาแล้วไปตีหน้าพ่อได้ไงลูกโอ้เอาดิแข่งกันนะ เอาดิ คอปเตอร์อ๋อทำเสียงคอปเตอร์ กินไหมเททิ้งเลยเป็นไง เป็นที่บ้านโดนแน่ เรียบร้อย หงายไปแล้วเล่นกับไก่ เรียกโกเอานั่งหมานั่งคนนั่งด้วย หมานั่งเอาแล้ว ทำเอาเอาเอาโอ้ย โอ้ เอาไปตึงกับเด็กซะงั้นเอาแล้วเอาแล้วไงโมโหเอาไงนี่ น้องปุ๋งอ่ะ บอก น้องขอโทษแล้วโทษแล้วทำไมอ่ะขอแล้วอ่ะรู้เรื่องรู้เรื่องมั่งอ้าว บักโลนไงลูก ร้องเลย เด็กยังขำเออ อ้าว เอาแยกทันไหมทันไหมไม่ทันไม่ทันแล้วหมดเลย ปัดโธ่ ไอ้ทิศ ก็ไม่หยิบอ่าแล้วมาร้องห่มร้องไห้ตีซ้ำ เออน่ารักจัง
But it's just
อ่า กบเกาะแขน
Make it get up!
อ่าโอ้เข้าหน้าเลยคราวนี้ยิ่งหนักกว่าเดิมอีกมาโถ อะไรงูหล่น หมดตัวใครตัวมันอย่างเงี้ย เอ้า โหโคตรสวย เรียบร้อยฮะ อ้าวอันนี้ดูแล้วไป นี่เป็นไง นี่อย่างแม่น อือหือ เฮ้ยตัวอะไรวิ่งผ่าน โอ้โหหมายังตกใจฮะ ล่วงไปแล้วคุณพี่อ้าวอ้าว จะอุ้มแล้วทำอะไรเอาหมดหมดทั้งทั้งเชล เฮ้ยทีวีพังหมด โอ้อันนี้เหวี่ยงพลาดฮะ ก็ โดดโอ้โหเจ็บแทนขอบโต๊ะ โอ้จุกก็ดิ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ อี พี สองนะครับ คลิป React นะครับ น้องๆส่งคลิปกันมาเยอะมากเลย เราจะมีต่อกันอีกคลิปหนึ่งก็คือ อี พี สามนะครับ เนื่องจากส่งมาเยอะเราก็เลยต้องแบ่งอ่าเป็นสองคลิปนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูต่อไปว่า อี พี ที่สามนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ยังส่งมาได้เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิป React คลิปตลกตลกส่งมานะครับในเพจ Easy June นะครับส่งเข้ามาในนั้นแล้วเดี๋ยวพี่เนเขาจะรวบรวมแล้วก็เอามาแกล้งพี่จูนดูซิว่าจะแกล้งได้ไหมคราวนี้ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่นะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อี พี สามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ และกด Subscribe นะครับให้กับ Easy June และ NEGI ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ